เอาก็ขอกราบสวัสดีผู้ชมคนไทยด้วยนะครับ วันนี้มาพบกับผมกับ Zone of Gamer ครับ วันนี้เราก็จะมาเล่นไปทั่วกับตัวเก่าของน้องผมเองครับ ชื่อว่านัทนะครับผม นัทหยอดนะครับ นัทยูเฮนะครับ ไม่ใช่นัทหยอด ไอดีเก่าก็ไม่หยอดแหละ แต่ผมเปลี่ยนใหม่ไง เข้าใจปะ เฮ้ย เดี๋ยว ตอนนี้เราก็อยู่กันในโลกของ Zeroghost castGaming นะครับ ไม่ว่าใครเป็นแอดมินวะ X Stone ชื่อเท่ เดี๋ยวเราไปดูนะครับว่า ZRG เขาอยู่ไหนครับ ดูมาเขาจะอยู่ในนี้ปะวะ เราได้ add friend กับเขาอยู่ ซึ่งเขาก็ได้อัปเดต world ของเขานั่นเองนะ เจอแล้วครับ เราจะมาแกล้งเขากันครับ เดี๋ยวรอเขาออกมา ฮึบ เอ้ย เดี๋ยว เอ้ย วางไม่ทัน ไม่ทัน แหลก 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 เอาแหลก เอ้ย เขารู้ทัน เดี๋ยวแป๊บนึงนะครับ มันแหลกจริงๆ ขออภัยด้วย ฟิตมาไม่ดีพอ <laughs> ช่วยเขาหน่อย ช่วยเขาหน่อย เดี๋ยวเราจะแกล้งกันนะ เราช่วยรอบนี้รอบเดียวนะ คนไทยเยอะมากครับ เอ้ย แกล้งไม่ทัน เอาไงดีวะ เดี๋ยวเราขอกลับมาอีกทีนะ โอ้ เฮ้ย อะไรวะเนี่ย <laughs> อ๋อ นึกว่าอะไร เน็ตช้าเกินไป ZRG เขามีแหวนอะไรวะ แบบตีแล้วแม่งออกอะ โคตรเฟี้ยวเลย พี่เมฆ เขาชื่อเมฆหรือมากวะ เออ นั่นแหละ อาจจะแหลกนิดนึงนะครับ เอ๊ะ รู้แล้ว รู้แล้วจะเล่นอะไร วางของกาก เอ้ย ไม่อยากแกล้ง เดี๋ยวโดนแบน เดี๋ยวโดนแบน <laughs> เพราะว่าเขาเคยแกล้งผมไว้ไง เพราะเขาไอ้นี่ไง เขาอะไรอะ เขา drop ของแล้วตีผมลอยอะ แล้วให้ผมมาเก็บของกากๆ เอ้ย ไม่รู้อะ เอ้ย เดี๋ยววะ เอ้ย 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 ไม่รอด ไม่รอด เอาใหม่ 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 เฮ้ย แก้แค้นคืน ใจเย็นครับ ใจเย็น ไม่อยากโดนแบนนะ ใจเย็น เอาใหม่นะ เดี๋ยวเราขอกลับไปตั้งหลักใหม่นะ เอ๊ะ ใจเย็น เอ๊ะ เขาลงทางนี้ ฮึบ <laughs> เอ้ยเอ้ยขอโทษขอโทษหนีหนีหนีโดนแบนเอ้ยหนีหนีโอ้ยเกือบตายเอาใหม่แกล้งซะแกล้งเสียกดแล้วรอบหนึ่งเลยสะใจมากโคตรสะใจเลย อีกแล้วอีกแล้วฮึบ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 เฮ้ยเฮ้ยใจเย็นเนี่ยใจเย็นเอ๊ะรู้แล้วรู้แล้วนี่จะวางไว้ตรงนี้ เฮ้ยสะใจเว้ย what the fuck <laughs> what the fuck <laughs> ไอ้คิดอะไรออกแล้วเว้ย <laughs> โอ้โคตรสะใจเลยโคตรสงสารทีมอีโคตรสงสาร Zeroghost มากเลยตอนนี้โดนคนแกล้งโดนพวกต่างชาติวางลาวาแล้วแกล้งเฮ้ยเขาอาจจะทับแล้วแบนแหละ <laughs> นี่คือวาระสุดท้ายของ Zeroghost castGaming ครับสำหรับใครที่ดูคลิปนี้แล้วเป็นแฟนคลับ Zeroghost อย่าด่าผมเลยนะเพราะผมไม่ได้ทำให้อะไรให้ใครเดือดร้อนนะผมทำเพื่อความสนุกและผมไม่ได้โกรธไม่ได้อะไรหรอกผมแค่อยากจะมาแก้แค้นพวกเขาแกล้งผมนะครับผมเราทำเพื่อความสนุกนะครับเดี๋ยวไปดูต่อผมจะไม่หยุดแกล้งจนกว่าผมจะโดนแบนเอาไหมตอนนี้เขาอยู่นิ่งๆครับ AFK Beware of ban นะระวัง TY อ่ะหมายความว่าไงอ่ะอ๋อเขาอยากได้ซีอ๋อเขาอยากได้ดินอยากได้ดินนักใช่ไหมได้เอาของเต็มเลยฮ่าฮ่า Zeroghost <laughs> ได้ดินได้ดินเออใช่ตีเราต้องตีให้ดินมันกระจุยแล้วให้ของมันเต็มใช่ใช่ใช่รับรองฮะอย่าหวังว่าจะได้ฟาร์ม <laughs> เป็นแผนที่ร้ายกาจมากดูดูมันเขาจะทำอะไรสักอย่างอ้าวเท่าไหร่ต้องขออภัยนะครับคลิปนี้นะครับเดี๋ยวมาดูกันนะปลูกไปเลยครับฟาร์มไปเลยครับรับรองฮะ Zeroghost คงขี้เกียจเก็บแน่นอนนะครับผมตอนนี้มันเขาจะทำอะไรสักอย่างล้อเลียนล้อเลียนนะหนึ่งอัน <laughs> Seed dirt นะ seed ดินนะ อ๋อ ต้องเรตติ้ง 2 ขึ้นไป โอ้ อย่างนี้เลยเหรอ แหม แรจริงๆ ฮึบ <laughs> เสือโดนแบนวะเฮ้ย ฮึบ ไม่วิ่งโลด เอ้ย เอ้ย เฮ้ย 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 Zone of Gamer stop please เฮ้ย รู้ได้ไงอ่ะ เฮ้ย รู้ได้ไง โอเค โอเค ก็ได้ครับ ขอโทษ ขอโทษ ไปแล้ว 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 ทำไมรู้อ่ะ ไม่ได้บอกเลยนะเว้ย ทำไมรู้วะ เฮ้ย ไอ้พูดความจริงเนี่ยไม่ได้โกหก ทำไมรู้วะ No no โอ้ fail ทำไมรู้วะ โอ้ย โอ้ เขารู้ว่าเป็นผม โอเคครับ สำหรับตอนนี้ลาไปก่อนครับ สวัสดี fail ก็ปลอมตัวมานะครับผม ปลอมตัวมา ปลอมตัวมา โอ้ fail อีกแล้ว ทำไมรู้วะ โอ้ จบคลิป จบคลิปครับ สำหรับวันนี้ลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe นะครับผม